เราก็ฉันภัตตาหารเพลเสร็จนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีช่องพลายเสาห้าทุกทุกท่านนะคะ
จะมีการทอดผ้าป่านะครับ อ่าหมอ
วันนี้ก็ได้พาพลายเสาห้านะคะ มาวัดป่าอาเจียงนะคะ
ครับผม พี่น้องจาก
ได้มานวดนะคะ ให้คุณแม่ใจดีเนาะนี่นะคะ คุณแม่ใจดีก็
อ๋อครับครับเชิญครับบน่เลยครับบนศาลาเลยครับ
เอ อญาติโยมเนาะมาทำบุญนะคะ อยู่วัดป่าอาเจียงนะคะวันนี้นะคะ
พี่น้องได้เดินทางมาจากกาญจนบุรีนะครับ
นี่นะคะ
มีที่ถวาย
นี่นะคะ
ของสังฆทานต่างๆนะครับเชิญเลยนะครับ
อืม
ท่านใดที่ ของชำร่วยยังไม่ได้ใส่นะครับ
นี่นะคะคุณแม่คะ
ก็มาบูชาได้นะครับ
นี่นะคะ เมื่อกี้ก็ได้ใส่บาตรนะคะเพราะว่าแม่ควานถ่ายภาพไม่ทันเนาะ
ช้างเราก็ ให้ท่านได้ขึ้นไปถ่ายรูปมุมสูงจะสวยมากนะครับ
อ่าอันนี้ ให้ดูไม่ทันนะคะ
ถ้าท่านใดถ่ายมุมสูงได้เนี่ยจะสวยมาก
นี่นะคะ พ่อขยับให้ตาแกเข้าไปหน่อยพ่อ
ขึ้นบนศาลาแล้วถ่ายรูปลงมานะครับ จะเห็นพี่น้องจะเห็นช้างเยอะวันนี้นะครับ
เนี่ยขยับให้ตาแกเข้าไปหน่อย นี่นะคะ
ท่านหา
ก็ ดูนะคะนี่นะ
ปรากฏการณ์อย่างนี้หายากนะครับสำหรับการเห็นช้างในฝูงใหญ่
อยากได้แล้ว
ช้างหมู่ใหญ่ที่มา
นี่นะคะ ยังไง
ถวายความจงรักมาความภาคภูมิใจ
นี่นะคะ
นะครับในการยกฉัตรในการมอบฉัตรให้กับทางวัด
เอามา ไอ้นี่เนาะมาเป็นพิธีนะคะ
นะครับวันนี้ก็เลยเห็นช้างโขลงใหญ่
แต่ไม่ได้ใส่บาตรนะคะใส่ไม่ทันนะคะเมื่อกี้นะคะใส่ได้ใส่อยู่นะคะ
นะครับเกือบจะร้อยเชือก
แต่แม่ควานถ่ายไม่ทันเนาะ
วันนี้พอมีพ่อช้างแม่ช้าง
นี่นะคะ
ลูกช้างหลายๆเชือกก็มารวมกัน
สองห้านะคะ
นะครับอาหารก็อุดมสมบูรณ์นะครับอาหารช้างก็เยอะ อา อาหารพี่น้องก็ลงทานเยอะนะครับ
นี่นะคะ พลายเสาห้าเกิดวันเสาร์ที่ห้าขึ้นห้าค่ำเดือนห้านะคะคุณแม่คะ
ดูแลตัวเองดูแลท้องดูแลร่างกาย นะครับให้อบอุ่นตลอดให้มีพละกำลังเหมือนกับช้างที่เขาหิวเขาก็ไปทานนะครับพี่น้อง
นี่นะคะ ได้มาเจอเอ่อ เอ่อผู้เอ่อสายบุญนะคะคุณแม่สายบุญนะคะ
อย่าให้ตัวเองลำบากอย่าให้ตัวเอง
เยอะแยะเลยนะคะนี่นะคะก็ได้
ที่มีสิ่งไม่ดีนะครับให้
เก็บจิ๊บเนาะวันนี้เมื่อเมื่อวานมาไม่มีจิ๊บนะคะอดเลยนะคะ
อบอุ่น เลี้ยงตัวเองให้ได้นะครับ ลงทานมีหรือท่านยังไม่ทานอาหาร
วันนี้มามีจิ๊บนะคะคุณแม่ค่ะ
นะครับก็ฝากที่
นี่นะคะก็
ศาลาหลังจากพระเดชพระคุณเจ้าได้ฉันภัตตาหารเสร็จพวกเราก็รับต่อหลังจากนั้นเราเตรียมการทอดถวาย
นะคะดูนะคะ
ภาพอ่างนะครับต่อไป
จะหมุนไปในอีกเนาะเนี่ยนะคะ
นะครับก็ จะได้
ได้มาเจอเพื่อนช้างด้วยกันนะคะเยอะแยะเลยนะคะคุณแม่คะ
อาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับฉันเพลก่อนนะครับช่วงนี้ก็เพราะว่าท่านมีเวลาแค่อีกหนึ่งเวลาเท่านั้น ที่จะได้
นะคะก็
ฉันภัตตาหารเพล
วันนี้เนาะก็มีพิธีงานเนาะนะคะก็
นะครับพวกเราก็เอาจากเพลไปยันเย็นก็ได้ครับถึงเที่ยงคืนก็ได้
พิธีการตักบาตรนะคะช้างนะคะ
ฉะนั้นเราต้องให้เดชพระคุณหลวงพ่อ
แล้วก็บวงสรวงเนาะ ช้างนะคะ
โอกาส ตรงนี้เราได้ทำบุญกับช้างด้วยทำบุญกับวัด
นี่นะคะ
ทำบุญกับ
ได้ติปนะคะ โอ
สิ่งต่างๆนะครับบริเวณวัดมากมาย
้ยได้ ได้ค่าอาหารแล้วเนาะวันนี้
พี่น้องทุกท่านก็เดินทางมาทุกสารทิศกัน
นี่นะคะก็ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นพิธีบวงสรวงเนาะ
วันนี้เรามีเกจิอาจารย์มี
บวงสรวงเอ่อช้างสามเสียนนะคะ
อดีตเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์
คุณแม่ค่ะนี่นะ
พระครูธรรมโมลี
อ่าจะประมาณนี้นะคะ
นะครับเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ผู้เป็นประธานสร้างศาลาเอราวัณหลังนี้ด้วย นะครับก็มาเป็นประธานจุดธูปเทียนพวกเราก็ได้สักการะเกจิอาจารย์ของจังหวัดสุรินทร์อีก องค์หนึ่งหรือคือรูปหนึ่งนะครับก็
โชว์แล้วโชว์แล้ว สายโชว์นะคะสายโชว์นะคะ
ด้วยบุญบารมีพี่น้องที่เดินทางทุกทิศ
โชว์แล้วนะคะ
ทุกขบวนมาร่วม
อืม
มอบอาหารช้างมอบสิ่งดีๆกับทางวัดสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อ อ่า โอ้มาจากกำแพงเพชร บ้านพี่น้องผมอยู่คลองขุมเยอะเหมือนกันครับอ่าอยู่คลองขุม ตำบลอะไรนะผมจำไม่ได้ ครับ
จับได้ค่ะ
ยังยังไม่ได้ยังอีกคนหนึ่งครับ
จับได้นวดได้นะคะนี่นะคะ
ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อขอบคุณโอ้มาจากกำแพงเพชรเห็นไหมว่าจาก
พลายเสาห้าของเราเนาะ
นี่นะครับจากเชียงใหม่โอ้
มันเห็นเพื่อนเยอะ
สายบุญเราเยอะแยะ
มันเห็นเพื่อนเยอะ
สายพระคุณเจ้าสายคฤหัสถ์
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนหรือเปล่านะคะพลายเสาห้าของเราเนาะ
เดินทางมาทุกทิศนะครับจากกาญจนบุรี จากอุบลจากทางใต้ภูเก็ตนะครับก็มาทางเหนือ
นี่นะคะก็ มาเยอะนะคะผู้ใหญ่เอ่อมาทำบุญนะคะ
ก็มาจากบึงกาฬ
ช่วยวัดป่าเนาะสร้างบุญนะคะ
มาจากสกลนครนะครับตะวันออกก็ศรีสะเกษอุบล
นี่นะคะก็จะสร้าง ศาลาเอราวัณนะคะแล้วก็สร้าง
นะครับมาทุกทิศเลยนะครับมาร่วมกัน
เอาเก็บก่อนเลยลูก
วันนี้ก็มามอบฉัตรหรือว่ายกฉัตรนะครับให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นี่นะคะ
ได้ดำเนินการ มอบหรือขึ้นสู่ศาลาเอราวัณ นะครับวันนี้ก็
อ่า
พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้แสดงความเจตนาไปแล้ว เราเห็น พระเถรานุเถระ ผู้ทรงอิทธิฤทธิอิทธิเดชมาทำพิธีมอบฉัตรในคราวครั้งนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวช้างเราพ่อช้างแม่ช้าง
เยอะแยะเลยนะคะเพราะว่า
ที่มีแต่ตัวอ้วน แสดงวันนี้เราก็
มีคนมาร่วมทำบุญเนาะช่วยสร้างวัดนะคะเพราะว่าวัดก็กำลังสร้างใหม่นะคะ
คงจะพบแต่ความสุข มีพละกำลังเหมือนแม่ช้างพ่อช้าง ได้ทำบุญกับช้างได้ทำบุญกับวัด
ก็จะสร้างพระนะคะพระนอนนะคะ ที่ว่า
ได้กับให้กับศาลาเอราวัณ
วันนั้นเนาะน้องสองห้าได้มา
ผู้เป็นลานบุญลานธรรมตรงนี้เป็นสถานลานบุญลานธรรมต่อไปในอนาคต
ยก ยกไอ อ่า ปูนนะคะปูปูนนะคะให้
นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน
กับวัดนะคะมาร่วมทำบุญนะคะ
ทานข้าวก่อนนะครับคุณแม่
นี่นะคะ
คุณพี่คุณน้องที่เดินทางจากทางไกลนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำจิตวิญญาณญาติโยม
นี่นะคะ
มาร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับก็ขอโมทนาขอกราบนมัสการสูงส่ง จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับนำญาติโยมหาดูได้ยากนะครับที่
แม่ก็ย่านเนาะย่านสร้างนะคะ
ท่านจะเห็นช้างเยอะอย่างนี้นะครับเว้นแต่ว่าเป็นวัน งานช้างจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะครับถ้าอยู่ตรงนี้เห็นแน่นอนนะครับช้างหลายเชือกช้างลาช้างพลายช้างมงคล ต่างๆท่านจะเห็นนะครับพ่อช้างแม่ช้างน่ารัก
นี่นะคะ เสือพาไปจกอะไรเนาะแขกนอนดูนะคะ
ดูสวยนะครับ วันนี้ยิ่งกว่าคนนั้นเขาเรียกว่า ฟ้าปก แผ่นดินช่วย
อืม
ฟ้าช่วย ช่วยเมฆบังไม่ให้พวกเราได้ร้อนอ่าพยาอากาศ ก็ช่วยลมให้พวกเราได้คลายทุกข์คลายร้อนไปด้วย
ถึงแล้วนะคะคุณแม่คะ นี่นะคะเราก็ได้
ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับบริเวณวัดนะครับก็เป็นสิ่งอำนวยความอำนวยใจ
มาเนาะ แม่ควานก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะพูดไม่เก่งนะคะ
เป็นบุญบารมีพระยาช้างพระยาเจ้าแผ่นดิน
นี่นะคะ
ทุกยุคทุกสมัยนะครับได้มอบ
เอาแล้วนะคะ ก็
สิ่งดีงามความสุข
เราก็ได้มันเป็นวันมงคลมันเป็นวันช้างไทยอีกอีก
ให้กับวัดป่าเจียงให้กับ ญาติโยม สายบุญต่างๆที่เดินทางมาทุกสารทิศ
มันเป็นวันช้างไทยเนาะวันนี้นะคะเป็นวันที่
ไม่ให้มีความร้อน ไม่ให้มีความอบอ้าว
วันช้างไทย นะคะ
นะครับมีความสุขกับการ
นี่นะคะก็เลย
ได้มาทำบุญกับช้างด้วย
ก็เลยได้
มาทำบุญกับวัดด้วย
มาเนาะ เมื่อวานก็พาป้าลงตาหน่อย
มาทำบุญกับหลวงพ่อด้วย นี่ก็
เสาห้า
ขอบพระคุณทุกคนขอบพระคุณทุกท่านญาติโยมพี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลาย ผู้มีสายทานทั้งหลาย
ตามมานะคะ
ผู้มีพระคุณ พ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีทั้งหลายก็มาร่วมบุญด้วยกันนะครับก็ ดูแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญหรือท่านใดที่จะช่วยช้าง นั่งช้างเพื่อแท็กซี่บูชาผ้าไตร นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ บนศาลาก็ได้นะครับช่วยพี่ช่วยน้องหรือท่านใดที่ยังไม่ตักบาตร
ก็จะมี แขกเนาะมาเยอะเต็มวัดเลยนะคะมา
ก็มาบูชาได้นะครับ
เหมือนที่เมื่อวานขึ้นไปเริ่มต้นแล้วเนาะ
เอาสองสามถุงก็ได้ นะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นี่นะคะหลั่งไหลมาทำบุญนะคะ เพราะว่าเราจะสร้างวัดนะคะ พระก็จะสร้างโบสถ์เนาะสร้างศาลาเอราวัณต่อไปนะคะแล้วก็
เชิญ ปัด
สร้างพระนอนนะคะ
กาญจนบุรีญาติโยมที่จะ
อันนี้เราก็ได้พาน้องเสาห้านะคะมา
ทุกคนทุกท่านเชิญไปถวายพระป่าด้วยกันนะครับเชิญครับ
วันช้างไทยนะคะสองวันแล้วนะคะ
บนศาลาเอราวัณได้เลยนะครับตอนนี้พร้อม
อยู่วัดป่าเจียงนะคะเมื่อวานก็มานะคะ
พระสงฆ์พร้อมบนอาสน์สงฆ์เรียบร้อย นะครับเชิญเลยครับด้านบนเลยครับช่วยกันถวายผ้าป่าเพื่อสร้างศาลาเอราวัณด้วยนะครับ
แต่ แต่เมื่อ แต่ว่าเมื่อวานมานะคะมันเงียบเหงานะคะวันนี้เราเลย
ไปนั่งบนศาลาทุกคนช่วยกันถวาย มอบปัจจัยเพื่อเป็นทุนต้นทุน
ก็เลยมามาอีกเนาะวันนี้ได้คลิปนะคะ
สร้างศาสนา ทางศาสนาให้พวกเราได้เห็นได้ชมได้เจอได้กราบไหว้บูชาต่อไปเชิญเลยครับพี่น้องทุกท่านบนศาลาเอราวัณเลยนะครับจะได้ประกอบพิธีทอดถวายผ้าป่า
นี่นะคะคุณแม่จ๋า แล
นะครั้บเชิญเลยนะครับ
ว ขอบคุณช้างไทยค่ะ
ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาแล้วก็ ถามว่าไม่ได้ประชาสัมพันธ์เชิญทุกท่านทุกคนเลยนะครับเชิญเลยครับบนศาลาพ้
โอ ย
ระสงฆ์พร้อม เดี๋ยวนี้เหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนะครับที่พระสงฆ์
นี่เนาะ นี่ก็จบไปกับคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปไม่ดีประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยคุณแม่เอฟ
จะได้ บิณฑบาตแล้วก็รับ
ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ
อาหารภัตตาหารเพล
นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับจะได้กราบถวายภัตตาหาร